และแล้วอัปเดตที่ผมรอคอยมากที่สุดใน Arena Breakout ก็มาถึงแล้วครับ
รับไป
อุ้ย
เข้ามาแล้ว
เอ้ากระสุนหมดพอดีเอ้ยระเบิด
เฮ้ยอยู่ตรงหน้าเลยอาร์ตฆ่ามัน
มาแล้
เอ
ว
อ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับวันนี้เราอยู่กับเกม Arena Breakout Infinite สุดยอดเกม FPS เชิงกลยุทธ์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมจำลองสงครามที่สมจริงและตื่นเต้นที่สุดเกมหนึ่งเลยหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเขามีเวอร์ชัน PC ด้วยและตอนนี้เวอร์ชัน PC ได้มีอัปเดตซีซั่นแรกในไทยเข้ามาแล้วเปลวไฟแห่งสงครามเห็นเขาบอกว่ามีอัปเดตใหม่ครับถ้าตายปืนไม่หายแล้วนะเฮ้ยเป็นไปได้เหรอจะจริงหรือหลอกเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตใหม่ไปพร้อมๆกันเลยอัปเดตแรกครับไม่พูดถึงไม่ได้ตอนนี้ตัวเกมเวอร์ชัน PC รองรับภาษาไทยแล้วนะสำหรับคนที่คำศัพท์ไม่แน่นแบบผมนี่ยิ้มแฉ่งเลยนะฮะแล้วเขาก็มีแผนที่ใหม่มาให้เราได้เล่นกันด้วยนะครับสำหรับด่าน Northridge ซึ่งเป็นด่านที่มีขนาดใหญ่นะครับเป็นพื้นที่เปิดโล่งกลางแจ้งบนภูเขาโอโนทอสซึ่งจะมีโรงแรมที่ตอนนี้ถูกยึดโดยบอสเฟรดและทีมของเขาใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในแผนที่นี้ตัวด่านจะมีสภาพแวดล้อมที่หลากหลายนะครับเหมาะสำหรับการใช้กลยุทธ์ต่างๆด้วยการที่เป็นพื้นที่เปิดกว้างเนี่ยแผนที่นี้ก็เลยเหมาะสำหรับการต่อสู้ระยะไกลและระยะกลางส่วนระยะใกล้เนี่ยก็จะเป็นตัวโรงแรมตัวเขื่อนตัวโรงงานต่างๆซึ่งเราจะได้ใช้กลยุทธ์การต่อสู้ที่หลากหลายมากครับในด่านนี้นอกจากด่านใหม่ก็มีปืนใหม่มา6กระบอกก็จะมีปืน AK-12 SVTU MCX G17 F57 MA45A1 แล้วก็จะมีอัปเดตโหมดที่เอาใจผู้เล่นใหม่แล้วก็เอาใจผู้เล่นสายชิลแบบผมมากนั่นก็คือโหมดใหม่ครับปฏิบัติการความปลอดภัยในโหมดนี้ถ้าเราตายเราจะไม่เสียอาวุธที่ติดตั้งอยู่ปกติถ้าเราตายของหายหมดตัวแต่นี่เราจะยังเหลืออาวุธไว้นะครับเหมาะมากสำหรับผู้เล่นที่ประสบการณ์น้อยนะผู้เล่นมือใหม่ต้องการทำความคุ้นเคยกับแผนที่นะครับหรือว่าใครอยากลองปืนเซ็ตแพงๆเนี่ยเอาไปลองได้ในโหมดนี้นะฮะถ้าตายของไม่หายโหมดใหม่ต่อมาครับโหมดผู้เล่นเดี่ยวหรือว่า Solo Operation โอ้โหนี่แหละที่รอคอยมานานบางทีเขามากันหลายคนเราเล่นคนเดียวงัดไม่ลงครับโหมดโซโล่ตอบโจทย์มากบางทีเพื่อนไม่ว่างเพื่อนไม่เล่นด้วยอยากเล่นโซโล่ตึงเกินสู้ไม่ไหวโหมดโซโล่มาแล้วครับแล้วก็จะมีโหมด team deathmatch นะฮะที่ปล่อยให้ผู้เล่นได้หวดกันอย่างเต็มที่ยิงกันอย่างเดียวของไม่ต้องหาเรียกได้ว่าเป็นโหมดที่เอาไว้ฝึกซ้อมฝีมือได้เป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็โหมดใหม่โหมดสุดท้ายครับโหมด Team Elimination ซึ่งจะเป็นโหมดที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะฮะซึ่งโหมดนี้จะแบ่งเป็น2ฝ่ายฝ่ายละ4คนถ้าเราสังหารฝ่ายตรงข้ามได้ครบ4คนเราจะได้1แต้มและถ้าทีมไหนได้ครบ4แต้มก่อนจะเป็นฝ่ายชนะในเกมนั้นไปนะครับไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าน่าจะมันโคตรๆเลยโหมดนี้แหม่น่าลองมากนะแต่ละโหมดที่เพิ่มเข้ามาบอกเลยโดนใจสายชิลแบบผมมากเพราะผมยังสามารถสนุกกับเกมนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกดดันจนเกินไปนะครับไม่ต้องกลัวว่าแพ้แล้วของจะหายตายปุ๊บเสียของไปหมดตัวเลยอะไรอย่างงี้บางทีเราอยากสนุกกับเกม enjoy กับเกมเฉยๆมาลองพัฒนาฝีมือแล้วก็มาฝึกเล่นในโหมดพวกนี้ก่อนได้นะฮะถือว่าเป็นการเพิ่มเติมทางเลือกให้กับผู้เล่นส่วนใครอยากเดือดๆตึงๆก็ยังไปลุยโหมดดั้งเดิมได้นะฮะซึ่งถ้าใครยังไม่เคยเล่นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถกดดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout Infinite บน PC แล้วก็ Arena Breakout บนมือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS Android ก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ฟรี มาครับไปลุยกันเลยเข้าปุ๊บนะฮะมันจะอยู่ในส่วนของอีเวนต์จำกัดเวลานี่ team deathmatch ครับโอ้ยไม่น่าเชื่อ โอ้คือเราไม่ต้องเซตของอะไรไปเลยตัวเปล่าๆโล้นๆนะถือแต่มีดเอาเป็นยังไงไม่รู้ครับลองเข้าเลยแล้วกันโอ้ต้องเสียค่าเข้าด้วยเลยเนี่ยตาละ 25,000 นะครับเอ้าจัดไปเรารวยอยู่แล้ว <laughs> ปกติเล่นจริงติ๋มไงกลัวตายไม่ค่อยได้บวกอยากบวกต้องมาโหมดนี้ มาแล้วครับด่านพื้นที่ไร่ว่ะ มีแต่มีดแล้วยังไงโอ้อ๋อเลือกปืนได้เลยแล้วแต่ละปืนเนี่ยเขาก็จะจัดเซตไว้ให้เลยนะหมวกเสื้อเกราะแมกกาซีนกระเป๋าพยาบาลนะฮะเอาอะไรดีวะเอาอะไรดีวะเอาปืนใหม่แล้วกัน MCX ครับไปมาละดูนี่เขาใช้ปืนอะไรกัน P90 นะฮะแล้วก็
Match start. Eliminate the enemy.
ใช้ปืนเคาะกันว่ะไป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  ไม่รู้ด่านด้วยฮะ เลาะกลางไปแล้วกันนะ โอเคเพื่อนไปขวาเราไปกลางครับ เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนไปเปิดไปศพหนึ่งสวย ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
The safe zone is shrinking.
เฮ้ยเพื่อนโดนอะไรอะ เพื่อนโดนซ้ายยิงว่ะ โอเคซ้ำได้ตัวหนึ่ง ก็ว่าเสียงใครคานซ้ายมีซ้ายมีตาดัตตาอาริกาโตลิกาโตเอ้า ซ้ายนี่เพื่อนแสดงว่าขวาแล้วงั้นอะที่เหลือ ในโกดังเหรอ โอเค ในโกดังจริงด้วยอุ้ยเพื่อนเทพว่ะ วิ่งปาดเอาปาดเอาลองเปลี่ยนปืนดูทุยเปลี่ยนปืน <laughs> ลองเปลี่ยนปืนดูหน่อยลองปืนใหม่แล้วกัน AK12 เอ้าคลิกไม่ทัน <laughs> มัวพูดเยอะคลิกไม่ทันเลยทีนี้ โอเคไปใช้ปืนเดิมก่อนนะเมื่อกี้ไปกลางรอบนี้ไปซ้ายกับเพื่อนบ้างอ๋อต้องถือมีดวิ่งถึงจะวิ่งเร็ว สวยงามเพื่อน โอ้โหไม่อยากยืนซ้อนกันเลยกลัวหัวแตกคู่ สาดไปสาดไปก่อน reload reload เสร็จอย่าลืมเติมกระสุน
The safe zone is shrinking.
เฮ้ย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 อีกทีมเข้มจังอะ จู่ๆก็ปาดเรียบเลย เพื่อนโดนหลัง เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย reload อยู่โอ้โหมันรอจังหวะนี้ มันรอเรา reload ผมรู้อยู่แล้วมันมีซ้ายอยู่ ผมก็ไม่คิดมันจะโดดใส่อย่างนั้นนะโอเคลอง AK12 ครับปืนใหม่มา โอ้ยิงโอเค น่าจะรุนแรงน่าดู ผมจะใจเย็นแล้วผมไม่วิ่งไปแนวหน้าอย่างนั้นละ มีเพื่อนไปขวายัง ผมกลัวขวาหลุดว่ะตรงนั้นนะ
The safe zone is shrinking.
โว้โว้โว้ยิงด้วย ขวาหลุด สวยเพื่อนเก็บขวาได้เก็บขวาได้โอ้โหพอผมหันกลางปุ๊บขวาหลุดมาเลย นั่นแหละเอาไปเอาไป สวยงามเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ต้องยัดแล้วต้องยัดแล้วจังหวะนี้ MPX พ่อหนุ่ม MPX โดดใส่ตาเอ อยู่ไหนอยู่หลังกล่องหลังกล่องหลังกล่องนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เหมือนเขายิงกันนานเนาะแต่เวลาผมเจอปุ๊บผมร่วงเลย
Swap position.
อ๋อพอครบ3ตาเราก็จะสลับฝั่งนะอันนี้เรามาเป็นฝั่งศัตรูบ้างละไม่มีใครมาทางนี้เลยเหงานะน้องอาร์ตเหงา เฮ้ยเห็นหัวแวบๆเมื่อกี้ผมจะลองปาด โดนปะโดนปะโดนปะ
ใจตัวเอง
ไอ้บ้าพี่2 ตัว
The safe zone is shrinking.
ผมกะจะเลี่ยงมุมโอ้โหดันออกไปเยอะมี2ตัวอีก งานหยาบเลยไม่น่าใจร้อนเลย ใจร้อนนอนลงเย็น เอาแล้วมันมาซ้ำแล้วเรียบร้อยครับ นี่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  โอ้โห ไม่ลงว่ะ ปาดไม่ลงครับ เจอ Assault Rifle ยิงเข้ากระบาลนะเมื่อกี้ มา อุ้ยเอาว่ะเพื่อนใช้ Desert Eagle สุดยอดไป แล้วก็ P90 อีก2คนยอดเยี่ยมโอ้แต่เมื่อกี้ไม่กล้าไปแล้วนะ <laughs> ด้านซ้ายเมื่อกี้ไม่กล้าโผล่แล้วครับ โดนล็อก2อ่ะเมื่อกี้ โว้ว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 ใจเย็นพี่ P90 ยิงไกลเลยโอ้ย โอ้โห มันโผล่ขวาบน มันไปยืน บนอะไรวะเนี่ย
The safe zone is shrinking.
โอ้โหนี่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  P90 ซ้ำไปครับ3-2ฮะ เอาอีกคนล่วงเรียบร้อยโดนยิงหลังครับ เฮ้ยเราเสียแต้มรัวเลยนะ3-2แล้วนะถ้าแพ้อีกเกมเดียวอีกฝ่ายชนะเลยนะฮะ ต้องใจเย็นละ ผมจะลองฉีก แหวกแนวมาทางขวาบ้างไม่อยากไปเสี่ยงทางเดิมนะอันนี้อะไรเนี่ยมีของให้เก็บด้วยระหว่างเกมน่าจะเป็นกระเป๋าพยาบาลนะครับมีระเบิดปะโอ้เป็นนี่เป็นเข็มปัก อุ้ยมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลอะมันโผล่แต่ปลายหัวนิดเดียวเองโอ้ยยืนได้ยืนได้ยืนได้โอเค
The safe zone is shrinking.
ยืนได้ยืนได้ มันวิ่งตัดมาแล้ว โอ้โหเจ็บเจ็บเลยทีนี้รักษาพยาบาลด่วน ไอ้วงบีบไอ้บ้า ต้องรีบวิ่งวิ่งเข้าวง โอ้โหดาวตัวหนึ่งดาวตัวหนึ่งผมโดนล็อกว่ะผมโผล่ไม่ได้อีก5 วิวงบีบครับ โอเคเพื่อนเพื่อนดาวได้อีกตัวว่ะ
The safe zone is shrinking.
โอ้ไม่ได้ว่ะ เขาปาดเร็วจัดเลยศัตรูย่องว่ะ เสียงเท้าชัดเจนมาก
The safe zone is shrinking.
โอ้โหวงบีบอะมันบังคับแบบเราต้องไปตรงกลางอะ วงมันจะบีบไปตรงกลางเรื่อยๆอะ เออ อู้ระเบิดมันมีระเบิดอีกทีม อ๋อต้องพันแผล อ๋อหลบตรงนี้ยังได้ ไม่รู้เขาจะไปชุบกันหรือเปล่านะ นี่มีคนอ้อมแน่เนียน โอ้โหมีอ้อมนอกวงนะศัตรูอะ สุดยอดเพื่อนซูฮกเลยนาย76239 AP ตั้งชื่อตัวละครเป็นกระสุนด้วยเปลี่ยนเป็น M4A1 ดูบ้างอะขอหาปืนที่เข้ามือก่อนศัตรูมันบุกมาเร็วเหมือนกันนะ โผล่ปะโผล่ปะ โอ้ ย
Zone is shrinking.
มันยิงเร็วมาก <laughs> มันโผล่ปุ๊บยิงปั๊บหัวแดงปั๊ดมันเน้นเล็งหัวได้ตัวนั้นอะเฮ้ยเพื่อนเราปาดไป2แล้ว จังหวะทองแล้วเปล่าต้องเอาแล้วเปล่า เฮ้ย หมดแล้วเนี่ย <laughs> คุณผู้ชม เป็น scoreboard ที่ทุเรศทุลังกะละมังถ้วยหม้อมากผม ยิงไป0โอ้โหแล้วดูตัวแบกนาย762ยิงไป16ตัวครับ คุณผู้ชมแบบนี้ก็ดีหน่อยนะตายได้อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวของหาย <laughs> คุณผู้ชมอัปเดตซีซั่นแรกในไทยสนุกจริงถ้าไม่เชื่อไปดาวน์โหลดมาเล่นเดี๋ยวนี้เลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับอัญเชิญพี่ก้องเข้าสู่ปาร์ตี้ผมลืมบอกไปนะครับอันนี้ผมเล่นใน test server นะฮะอย่างที่เห็นเมื่อกี้ ping ประมาณ 200-300 ได้นะมันก็เลยมีหน่วงอะไรนิดนึงบางทีผมหลบมาแล้วยังโดนยิงอยู่เลย <laughs> แค่มาลองอัปเดตซีซั่นใหม่เฉยๆนะฮะขำๆขำๆเล่นขำๆ ผมลืมเลือกปืนมัน
Match start.
เลือกลูกซองไว้
Eliminate the enemy.
ใช่ใช่อย่างแรกสุดลูกซอง
งั้นลูกซองผมเข้าอาคารเข้าตึก
ได้ได้
มา
ยิงเยอะมากยิงเยอะมาก
นี่ไงโอ้โหมันจะสู้กับระยะประชิดได้ยังไงเนี่ย
มี จุดหมด
The safe zone is shrinking.
ตรงผมตรงเอ้ยสวย
เอาโอเค
เออสวยสวย
ยังไม่ทันวิ่งไปไหนเลยเปลี่ยนปืนก่อนเอา
trade
MCX แล้วกันปืนใหม่ต้องหาก่อนว่าอะไรเข้ามือ
เออ แต่ถ้าแบบ แต่ถ้าเล่นปืนพกนี่คือเกาะห้าเลยนะ
อ๋อแต่ว่าเป็นปืนสั้น
เออ เออปืนพกอ่ะเออปืนพกอ่ะ
ไปครับ
พี่ออมขวาพี่ออมขวาพี่ออมขวา
ผมไปซ้ายแล้วกันผมยังไม่รู้ด่านเลยต้องเดินมั่วๆก่อน
เพื่อนเรานอนด้วยวะ ตายตัวนึงตายตัวนึง ตายตัวตายตัว
อยู่ข้างบนชั้นสองตรง
โอ้ย
ระเบียง
The safe zone is shrinking.
ได้แป๊บนึงฮิวก่อนข้างล่าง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 
ไหนเอ่ยนี่ไงนี่ไง
หมด
โอ้โหด่าน
ไว้
เล็กนี่มันบวกกันมันจริงๆ <laughs> ผมลองเอาปืนเคาะดูบ้างมันจะแรงหรือเปล่า
ปืนคอนี่แบบได้กระสุน4เลยนะ
โอ้
ไอ้
ไปครับผม ผมออกล่างเลยเลาะล่าง
ระวังหน้านี่มี เยอะอยู่ตรงนี้มี
โอเคตายหนึ่งครับ หน้าพี่ก้องตายผมก็จะตายฮิวด่วน
สวยสวย ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย
พันแผล เพื่อนบอกอยู่ชั้นบนเหรอ
ตายตาย
The safe zone is
Last second, second floor last.
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
shrinking.
โอเค
ขึ้นไปชาร์จเองวะเนี่ย
ได้ยินเสียงอยู่บนหัวผม
ใช่ใช่ใช่
เจอแล้วอุ้ย โดนขาโดนขามันหนี
ได้เปล่า แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเค
เออสวย
Swap position.
คิดเวกเตอร์มาไปลูดในตึกกันดีกว่า
อะไรฝั่งนี้ขึ้นตึกไวกว่าเท่าที่เล่นมา
ครับผม
วิ่งเลย
ไปแล้วยัดตึกยัดตึก
ข้างล่างกำลังขึ้นระวังด้วย
เฮ้ยเพื่อนโดนอะไรวะเนี่ย
อยู่ข้างบนได้ในตึกปะหรือข้างนอกวะ
ข้างล่างข้างล่าง
ได้ปะได้ปะ
ยังครับอยู่ตรงบันได มันล็อกอยู่
Upstairs.
อยู่ข้างบนกับผม
เดี๋ยวอ้อมให้ โอ้
The safe zone is shrinking.
อยู่ข้างในปั๊ม พี่เตก
โอ้โหมันหลบเร็วมันหลบเร็ว
ได้อยู่ได้อยู่ เราปืนลูดทั้งคู่เลย ไหว อย่าลืมใส่กระสุนด้วยเด้อ
Reload <laughs>
เดี๋ยวกระสุนหมดยัดกระสุนด้วย
ลื
<laughs> เดี๋ยวกระสุนหมด
ม
โอ้เพื่อนโดนอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
Two on me, two on me right here.
AK 12แล้วกันนะต้องเชื่อมั่นในปืนใหม่หน่อยโอ้
มันอ้อมขวาปะ
ใช่ครับทางขวา ขอบแมปเลย
โอ้ยหน้าผมมีบ้าเอ้ยไกลจัด เล่นปืนเคาะ สวย ล้ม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 สวยตัวท้ายตัวท้าย
เฮ้ยเสียงข้างล่างเปล่าวะ โอ้ย <laughs> ลืมแต่โหมดนี้มันเอาไว้ฝึกบวกดีมากเลยเนี่ยแบบทุกทีเราไม่ค่อยได้บวกละห่ำขนาดนี้ทุกทีถ้าบวกแพ้ปุ๊บก็เอาตายเลยได้เริ่มใหม่กว่าจะได้บวกอีกนี่ก็โอ้กว่าจะเก่ง
โอ้ ใช่ใช่ใช่ หมดฝึกหมดฝึก แต่มันได้เงินด้วยนะได้เงินในเกมถ้าชนะได้เงินด้วยบีบแล้วโอ้มันจะบีบขนาดไหนเนี่ยอยากเห็นเหมือนกันนะ บีบเรื่อยๆเลยเหรอ โอ้
โอ้โห บังคับเจอกันนะ <laughs> วงบีบขนาดเนี้ย
โหบีบขนาดนี้เลยเหรอ
น่าจะอยู่ข้างล่างนะ เอ้า
เอ้า
ไอ้นั่นโดนวงตายเฉย
เอ้า เอ้า
<laughs> อะไรกันครับ เฮ้ยเสียงชัดมาก
อึ๊บเข้าไปแล้วระวังด้วย
อุ้ย เรียบร้อย
โอ้ยได้เลย เข้าไปแล้วเพื่อนรับไป
อุ้ย
Swap positions.
อะไรกันครับเนี่ย ทหารหรือนักบาสเนี่ยชูดแม่นเหลือเกินโอเค
เออ
โอเคตายอีกหนึ่งตายหนึ่งอุ้ยลูกซองระยะนี้ได้อยู่วะ
สวย
reload
อุ้ย อุ้ยมีตัวนี่อยู่ เข้าไปแล้ว
เอ้ากระสุนหมดพอดีเอ้ยระเบิด
โอ้ยอยู่ตรงหน้าเลยอาร์ตฆ่ามัน
มาแล้ว
The safe zone is shrinking.
เออ
ผมโดดลงมาโดนระเบิดพี่ก้อง ขอบคุณนะที่ยังติด red dot มาให้ เดินผ่านไปตัวหนึ่ง
โดนหัวไม่ตาย
อุ้ยนี่แหละนี่
สวย
Zone is shrinking.
แหละ นัดเดียวพี่ล่วง
วงบีบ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 
โอ้ยวงมาเร็วจังวะ
ขวาอยู่ขวาเพื่อนระวังด้วย
เอาแล้ว3-1ไอ้บ้า
อ๋อ
แล้วแบบหลบไม่ได้แล้ว
ติดก็เรียกว่าติด
โอเคตายหนึ่ง
สวย
จังหวะนี้แหละ
เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน โอ๊ยอยู่นี่โอ้โหอยู่ขวาเฉยขวาเลย
The safe zone is shrinking.
ทามันสวย
เดี๋ยวตัวเดียว
สวย โอ้หัวไปโดนแน่ ดักให้อยู่
ครับ ได้ตัวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยเจ็บตัวหนึ่ง โอ้โหผมโดน เหลือตัวเดียวหน้าผมเลย อยู่ตรงศพเพื่อนเป๊ะเลยครับ
โอ้
เรียบร้อย
เฮ้ยชนะสวย โอเคเกือบไปเร็ว
<laughs> ต้องมาลองว่ะตื่นเต้นสนุกดีได้ซ้อมฝีมือด้วยนะปกติกว่าจะได้บวกกันแต่ละทีนะฮะนี่โอ้โหยิงกันทั้งเกม <laughs> อ๋อแล้วพอเล่นจบแต่ละเกมเนี่ยก็จะมีเงินรางวัลส่งมาให้ทางเมลนะฮะ โอ้นี่ได้ตาละ 50,000นะครับถ้าเล่นชนะนะเสียค่าเข้า 25,000 ถ้าชนะได้ 50,000 โอ้นี่มันสูตรปั๊มตังค์นี่หว่านี่ แป๊บเดียวได้มา 250,000 ครับถ้าชนะนะ <laughs> ถ้าแพ้นี่อีกเรื่อง ถือว่าเป็นโหมดที่สนุกมากใครแบบบวกไม่ค่อยเก่งอยากมาลองซ้อมฝีมือเนี่ยเฮ้ยโหมดนี้ใช้ได้เลยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมพอไว้แค่นี้ก่อนละกันถ้าหากคุณผู้ชมอยากเล่น Arena Breakout ไม่ว่าจะเป็น PC หรือว่ามือถือสามารถกดดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยบ๊ายบาย see you guys next time เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ